ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปในหัวข้อเรื่องเนื้อคู่คู่แท้คนธาตุไฟคนธาตุไฟก็จะมีราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูการนับวันของช่องครูบุญนะคะจะนับแบบตะวันตกแต่หากคุณนะคะผูกดวงวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะเป็นแบบลัคนารู้สึกดูแล้วตรงกว่าใช่กว่าก็สามารถดูได้ค่ะครูบุญนะคะจะให้เลือกกองไพ่ด้วยนะคะให้เลือก2กองกองที่1ซ้ายมือกองที่2ขวามือค่ะเลือกกองไหนกองนั้นก็คือกองของคุณนะคะเนื้อคู่คู่แท้นะคะคนธาตุไฟคนที่เลือกกองที่1เขาเป็นใครคนที่เลือกกองที่1เนื้อคู่คู่แท้ของคุณเนื้อคู่คู่แท้ของคนธาตุไฟเขาเป็นใครคะเนื้อคู่คู่แท้คนธาตุไฟสองดาบเลยเขาเป็นใคร <laughs> เขาเป็นคนที่ยังเลือกไม่ได้นะคะในชีวิตตอนนี้ยังลังเลใจนะคะสองจิตสองใจนะคะอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์คุณอยู่แล้วก็ได้นะคะคนคนนี้แต่ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะมี2ช้อย2ทางเลือกในชีวิตนะคะคนคนนี้อัศวินดาบคนธาตุลมราศีกุมตุลมิถุนคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนหน่อยนะคะดื้อรั้นมุทะลุนิดนึงแอบเอาแต่ใจนิดนึงนะคะคนคนนี้นะคะสี่เหรียญเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วคนคนนี้เขาขี้หึงคุณมากนะคะขี้หึงขี้หวงคุณนะคะคนคนนี้คนธาตุไฟเหมือนคุณราศีเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีไฟมี passion ร้อนแรงกับคุณมากนะคะคนคนนี้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูสวยดูเซ็กซี่ดูแซ่บนะคะดูเผ็ดถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะค่อนข้างรู้สึกมีไฟต่อคุณมากนะคะคนคนนี้เนื้อคู่คู่แท้คุณคือใครเนื้อคู่คู่แท้ของคุณคือใครคนกองที่หนึ่ง คนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก พลังงานเพศหญิงเป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์มีทั้งความน่ารักแบบผู้หญิงนะคะหวานๆและมีทั้งความสวยแซ่บเผ็ดนะคะคือมีทั้งสองอย่างในคนเดียวนะคะผู้หญิงคนนี้จะ แต่งตัวแบบน่ารักใสๆแบบตุ๊กตาบาร์บี้ก็ดูดีจะแต่งตัวแบบแซ่บไปเลยก็ดูสวยดูเผ็ดนะคะคนคนนี้มีสองบุคลิกในตัวเองนะคะเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักคุณมากๆนะคะผู้หญิงคนนี้มีหัวใจที่อบอุ่นนะคะคุณอยู่ด้วยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณอบอุ่นใจนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะ ให้ความรักความอบอุ่นกับคุณนะคะให้คุณเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าคุณได้ความรักอย่างเต็มเปี่ยมนะคะคนคนนี้นะคะ ว้าว10เหรียญเนื้อคู่คู่แท้ของคุณคือใคร10เหรียญก็คือจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะมีลูกด้วยกันนะคะคนคนนี้ จะได้มีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะคนกองที่1พลังงานดีมาก ถ้าคุณแต่งงานแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณแต่งงานด้วยนะคะคนกองที่1เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกคุณนะปัจจุบันนะคะ เนื้อคู่คู่แท้คุณ ราศีมีนคนวันจันทร์นะคะผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์เย้ายวนใจทำให้คุณหลงไหลคลั่งไคล้หนักมากคนคนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง แฟนในอนาคตคุณนะคะสามีคุณจะหลงไหลคลั่งไคล้คุณหนักมากนะคะในทุกส่วนของคุณไม่ว่าจะหน้าตาหุ่นสวดทรงองค์เอวนะคะคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจนะคะไม่แปลกทำไมเขาถึงหึงหวงนะคะไพ่สี่เหรียญก็ชัดเจนนะคะเพราะว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เนี่ย9เหรียญเป็นคนที่เลอค่าเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสุขมากกับตัวเองนะคะพลังงานเพศหญิงเขาเป็นคนที่ โสดสวย และ มีเสน่ห์เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นคนที่มีดีในตัวเองนะคะผู้หญิงคนนี้รักตัวเองมากนะคะผู้หญิง9เหรียญเนี่ยคนคนนี้นะคะแล้วก็พลังงานโสดนะคะคนคนนี้ถ้าคุณก็เป็นคนโสดและเข้ามารับชมนะคะ ถ้าเขาเป็นเพศชายเขาจะค่อนข้างให้เกียรติคุณดูแลคุณอย่างดีนะคะผู้ชายคนนี้นะคะ ให้คุณแบบอยู่สุขสบายแล้วก็ราชาเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงต่อคุณมากนะคะ พลังงานเพศชายเนี่ย เขารักคุณแบบให้เกียรติให้คุณค่านะคะ ราชาเหรียญรักคุณแบบ เทิดทูนนะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยเลอค่ามากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายคุณก็จะดูแลเธอดีมาก คุณจะเปย์เธอจะแบบ คือราชาเหรียญเนี่ยเป็นผู้ชายสายเปย์ค่ะ เป็นผู้ชายที่ใจแบบใจป๋านะคะ เป็นผู้ชายที่ คือชื่นชอบการดูแลผู้หญิง แล้วก็ตัวตนผู้หญิงเขาเป็น9เหรียญแปลว่า คุณจะดูแลเธออย่างดีแน่นอนนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไพ่10เหรียญก็ความมั่งคั่งมั่นคง คุณและเธอนะคะ จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สุขสบายนะคะ ทั้งทางใจแล้วก็ในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณคนนี้ ว้าว The Empress เลอค่ามากนะคะ พลังงานเพศหญิงเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบ perfect นะคะ ผู้หญิงคนนี้ทั้ง9เหรียญทั้ง The Empress เนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีครบ ทั้งความสวย ความเซ็กซี่ ความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความเย้ายวนใจ มีไฟ มี passion เป็นผู้หญิงที่แบบ สมบูรณ์แบบนะคะ The Empress ก็คือลักษณะของคนที่เป็นแม่ของลูก เป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงเลยนะคะ ผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมในตนเองนะคะ เป็นเบญจกัลยาณีนะคะ The Empress นี้คือแม่ของลูกคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้รับการให้เกียรติเป็นหนึ่งเดียวในใจนะคะ ดูแลอย่างดี บางท่านเนี่ยสามีเลี้ยงดูแบบสุขสบายไม่ต้องทำงานเลยนะคะสำหรับ The Empress นี้ เป็นคนที่วาสนาดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ได้สามีดูแลอย่างดีนะคะ take care อย่างดีเอาใจใส่อย่างดีนะคะ เนื้อคู่คู่แท้คุณคือใคร เนื้อคู่คู่แท้คุณคือใคร คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน คนที่ต้องมีการเดินทางมาพบปะ พบเจอกันนะคะ ใครคนนี้แล้วก็ มีไฟ มากนะคะ พลังงานเพศชายเนี่ย คุณจะมีไฟสูงนะคะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องลุยนะคะ คุณจะต้องมีการแบบ take action นะคะ มีการแบบบุกนะคะ บุกลุยนะคะ พลังงานของใครคนนั้นนะคะ ที่คุณชอบนะคะ คุณรักเธอนะคะ ว้าว ปิดจบสวยมาก สี่ไม้ค่ะ ได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะสำหรับเนื้อคู่คู่แท้คุณนะคะ คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำยังไม่ค่อยออกในเรื่องของการแต่งงาน แต่คนธาตุไฟเนี่ยชัดเจนมากว่าคู่ของคุณจะได้แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัว มีพิธีทางศาสนาที่ถูกต้อง มีการจัดงานนะคะ มีการกินเลี้ยงสังสรรค์ให้เกียรติ ให้คุณค่าคุณมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ พลังงานเพศชายคนนี้ค่อนข้างรักคุณหนักมากนะคะ ครูบุญไม่แปลกใจเลย เพราะว่าพลังงานเพศหญิงเนี่ย perfect นะคะ ผู้หญิง perfect มากๆ แล้วก็ราชินีดาบ คนธาตุลมราศีกุมตุลมิถุน พลังงานเพศหญิงเป็นคนที่เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเองรู้คุณค่าในตัวเอง มีมาตรฐานในตนเองมาก ผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างน่าเกรงขาม ในความที่เธอดูสวยดูเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์ดูเย้ายวนใจเนี่ย แต่เธอนะคะมีพลังของความน่าเกรงขาม มีพลังงานดวงของนางพญานะคะ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายจะเกรงใจเทิดทูนเคารพบูชามาก เพราะว่าตัวตนผู้หญิงคือคนที่ค่อนข้างมีอำนาจในตัวเองพอสมควรนะคะ ผู้หญิงคนนี้สุดยอดนะคะ พลังงานเพศหญิงนะคะ คือผู้ชายคนนี้จะตรงตามมาตรฐานในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการผู้ชายแบบไหน คุณจะมีอำนาจนะคะ ในการแบบมีอำนาจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะค่อนข้างให้เกียรติเธอนะคะ มากๆในสิ่งที่เธอเป็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ เนื้อคู่คู่แท้ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกตรงรู้สึกใช่ ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนธาตุไฟที่เลือกกองที่2 เนื้อคู่ คู่แท้ของคุณคือใคร คนกอง2 เนื้อคู่คู่แท้ของคนกอง2คือใครคะ คนธาตุไฟเนื้อคู่คู่แท้ของคนกองที่2นะคะ พลังงานของใครคนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตนเอง รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเองมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงในความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะพลังงานเพศหญิง หากคุณเป็นเพศชายนะคะ คุณอาจจะต้องทุ่มเทนะคะ พยายามนะคะ ในการทำลายกำแพงใจของผู้หญิงคนนี้นะคะ Justice นะคะ คนราศีตุล คนที่ทำงานอะไรเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ กฎหมาย ทนาย ตำรวจนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีเหตุมีผล มีหลักการ มีตรรกะในการใช้ชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์ จะไม่เอาเปรียบคุณนะคะ รักเท่าเทียมกันนะคะ ดูแลคุณเทียบเท่ากับที่คุณนะคะ ดูแลเขานะคะ แปดดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก เก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานเป็นคนที่ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงในความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงแรกเนี่ยที่คุณรู้จักกันอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ยังไม่ได้ให้คุณเข้ามาในชีวิตมาก คนราศีสิงห์นะคะ คนธาตุไฟเหมือนคุณเลย พลังงานเพศหญิงเป็นคนที่มี power นะคะ เป็นคนที่สตรองเกินเบอร์นะคะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ภายนอกเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนนะคะ แต่จิตใจเบื้องลึกเนี่ยค่อนข้างหนักแน่น เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนสตรอง ถ้าเป็นเพศชายก็จะเป็นเสือตัวนี้ที่ค่อนข้างดุนะคะ เป็นผู้นำไม่ยอมให้ใครเลย ไม่ยอมลงให้ใครนะคะ มีอีโก้ แต่จะยอมลงให้กับพลังงานเพศหญิงนะคะ จะเกรงใจผู้หญิงมากๆ ถ้าคุณเป็นเพศชายเนี่ยคุณจะค่อนข้างเกรงใจเธอนะคะ ผู้หญิงคนนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้จะเกรงใจคุณมากๆ จะค่อนข้างแบบไม่ใช้อีโก้กับคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้ ราชินีไม้ คนธาตุไฟเหมือนคุณเลย เมษสิงห์ธนู เป็นผู้หญิงที่เป็น leader เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้หญิงสายลุย เป็นผู้หญิงที่มีไฟมี passion เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ผู้หญิงคนนี้ทำงานเก่งมากนะคะ มีทักษะในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่สวยดูดี มีเสน่ห์ ดูแซ่บ ดูดุนะคะ ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่มีอำนาจมากนะคะ ดูนางพญานะคะ พลังงานคนธาตุไฟสองกองเนี่ย จะได้แฟนที่แบบ เป็นแฟนที่แบบดวงนางพญา เป็นผู้หญิงที่เก่ง เก่งในทุกด้านนะคะ สามถ้วย Celebration การเฉลิมฉลอง อาจจะรู้จักการผ่านสังคม การทำงาน การแบบพบปะเพื่อนฝูงนะคะ สามถ้วยนี้ และคุณกับเขานะคะ จะได้เฉลิมฉลองนะคะ มีงานเลี้ยง งานสังสรรค์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นงานมั่น งานแต่งงาน งานอะไรก็ตามที่มันเป็นในเชิงแบบเฉลิมฉลองนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว้าว ราชาดาบกระโดดออกมา ตอนแรกก็เป็นราชินีดาบ พวกคุณเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่ที่ นิสัยดุ เหมือนกัน ชัดเจนเหมือนกัน ตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะ พูดจาตรงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ ในการทำงานเนี่ย ตัวตนชัดเจนนะคะ เป็นคนที่แบบอยู่ในจุดที่แบบ มีอำนาจ ทั้งเรื่องฐานะตำแหน่งข้าราชการนักกฎหมายที่ครูบุญบอกตั้งแต่เบื้องต้นเลย เป็นคนเด็ดขาดยุติธรรมนะคะ มีเหตุมีผลตรงไปตรงมานะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาจีบนะคะ เขาจีบคุณเนี่ย เขาเป็นผู้ชายเขาก็จะพูดตรงๆ อาจจะพูดตรงจนคุณตกใจนะคะ เขาเป็นคนโผงผางนิดนึงนะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงก็เช่นกันนะคะ เจ็ดเหรียญ ความรักความสัมพันธ์นี้ต้องมีการใช้ระยะเวลา ต้องมีการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่อดทนรอคอยได้ ถ้าเขาเป็นเพศชายเขาจะ อดทนในการจีบคุณนะคะ เขาจะใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ ในการรอคอยคุณ หากคุณเป็นคนที่มาตรฐานสูง ไม่ค่อยเปิดใจหรือมีกำแพง คนคนนี้เขาจะเข้าใจคุณแล้วก็รอคอยคุณได้ และครูบุญมองว่าคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว แต่อาจจะยังมีอะไรที่ไม่ชัดเจนเท่าที่ควร เพราะมีไพ่8ดาบ ยังมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังรู้สึก ไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้ ยังรู้สึกเครียด ยังรู้สึกกดดันนะคะ ยังไม่รู้ว่าคุณ กับเธอเป็นอะไรกัน แต่รู้จักกันมาบ้างแล้ว ไพ่7เหรียญนี้ ความสัมพันธ์นี้ผ่านระยะเวลามาสักระยะแล้วนะคะ บางคนก็หลักปีเลย 2 ปี 3 ปีเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ใครคือเนื้อคู่คู่แท้คุณ ใครคือเนื้อคู่คู่แท้คุณ ราชาไม้ออกมากับราชินีไม้ก็เป็นไพ่คู่2ใบแล้วนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเนี่ย เป็นสายแบบ ทำงานเก่ง ทำงานดี มีไฟ มี passion ชีวิตโฟกัสที่การทำงานนะคะ เป็นผู้นำเหมือนกัน แต่ผู้ชายเนี่ย เขาจะมีความโรแมนติก มากกว่าผู้หญิงนะคะ เป็นผู้ชายที่ ชอบ ทำอะไรที่มันโรแมนติก แม้ว่าภายนอกจะดูดุดัน จะดูเคร่ง จะดูขรึม จะดูแบบโผงผาง แต่ในใจเนี่ยเป็นคนที่ โรแมนติกมาก และอาจจะเป็นเฉพาะกับคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ มีหัวใจแบบ ฟุ้งฟิ้งนะคะ ผู้ชายคนนี้ คือกับคนอื่นเขาอาจจะเป็นคนดุนะคะ คนไม่ยอมใคร แต่กับคุณเขาจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ ผู้ชายคนนี้ เนื้อคู่คู่แท้คุณคือใคร สองไม้ คนทางไกล คนต่างประเทศ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คุณรอคอยเขา เขารอคอยคุณ ที่ครูบุญบอกนะคะ ว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ เนื้อคู่คู่แท้คือใคร เนื้อคู่คู่แท้คุณคือใคร ราชินีเหรียญ คนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เป็นผู้หญิงที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง เยือกเย็น สุขุม รอบคอบ วางตัวเก่ง วางตัวเป็นนะคะ รู้จักว่า เวลาไหนที่จะต้องเป็นราชินีไม้ ต้องลุย ต้อง take action เวลาไหนที่ควรนิ่ง เวลาไหนที่ควรสุขุม เป็นผู้หญิงที่แบบอยู่ในจุดที่ ตำแหน่งดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาจะวางตัวดี วางตัวเป็น แล้วก็เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้จะให้เกียรติคุณมาก ให้คุณค่าคุณนะคะ ราชินีเหรียญเป็นผู้หญิงที่ได้รับคุณค่าที่คู่ควรนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครคือเนื้อคู่คู่แท้ของคุณ เป็นผู้หญิงที่ดูแพงนะคะ ผู้หญิงคนนี้ พลังงานธาตุดินเนี่ยชัดเจนมากนะคะ อัศวินเหรียญ คนธาตุดินมังกรพฤษภกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย Tower เก้าถ้วย คนคนนี้นะคะ 1 อาจจะเคยผ่านการ จบความสัมพันธ์ การเลิกลาหย่าร้างมาอย่างกระทันหัน เคยมีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ 2 คุณกับเธอนะคะ หรือเธอกับเขานะคะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาแล้วในช่วงหนึ่ง แล้วก็เลิกลากันไป ห่างหายกันไปอย่างกระทันหัน เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จึงผ่านการจบการห่างกันไปนะคะ จบสิ้นกันไปนะคะ แล้วก็สเตนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะไพ่คู่คุณออกมา2ใบแล้วนะคะ เป็นเนื้อคู่กัน คุณกับเธอจะได้กลับมาพบเจอกัน 9ถ้วยความสุข เขาค่อนข้างให้ความสุขคุณมากๆ เขาจะเป็นความสุขให้กับคุณ และเขาจะเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองนะคะ fulfillment เมื่อเขามีความสุขในตัวเอง เขาจึงสามารถให้ความสุขกับคุณได้นะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เก้าไม้ เขาอาจจะเคยระแวงนะคะ หรือ ถ้าสมมุติคุณเป็นผู้หญิงอะ แล้ว ใครคนนี้เคยอยู่ในความสัมพันธ์ห่างหายกันไป เขาเคยทำให้คุณไม่มั่นใจ เขาเคยทำให้คุณระแวง ในสิ่งที่เขาทำในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วเขาจะ เข้ามาทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ เพราะว่าไพ่เปิดตัวมาคือ Justice King of ดาบ ราชาดาบ คนคนนี้จะกลับเข้ามาทำทุกอย่างให้ชัดเจน จะไม่ทำให้คุณระแวงแล้วนะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณนะคะ ท่านใดมารับชมรับฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกดี รู้สึกใช่ ครูบุญฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ